งานแก้ปัญหาเสียงเข้ารถแบบเต็มระบบในรถ HONDA JAZZ นะครับผม ไปดูนะครับว่าทำอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยเปลี่ยนยางกระดูกงูลดเสียงนะครับผมรอบคัน นะครับผมใช้แบบนมหนา ยี่สิบ มิล นะครับทั้ง สี่ ประตูนะครับรวมไปถึงฝาท้ายด้วย นะครับนี่ใช้ยางตัวนมหนาตัวนี้นะครับติดตั้งเข้าไปเพื่อแก้ปัญหาเสียงเข้าทางขอบประตู นะครับ ด้านหลังนะครับใช้ยางฝาท้ายแบบนมหนาติดตั้งเข้าไปนะครับเพื่อแก้ปัญหาเสียงเข้าทางด้านหลัง นะครับป้องกันเสียงท่อป้องกันกลิ่นควันจากด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับติดตั้งยางกระดูกงูลดเสียงนมหนา ยี่สิบ มิลเข้าไป นะครับ อ่านี่นี่เหมือนกันนะครับผม อ่า step ที่สองนะครับผมทำการ damp แผงประตูแบบเต็มบานนะครับผมนี่ damp แผงประตูแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น damp สำหรับกันเสียงนะครับผมจะมีสองอย่างนะครับที่ร้านเรา damp ก็คือมี damp กันเสียงนะครับกับ damp กันน้ำ คันนี้ damp เพื่อกันเสียงนะครับ ประตูหลังขวานะครับผม damp เต็มบานแบบนี้นะครับ หลังซ้ายนะครับผมนี่ damp เต็มบานเหมือนกันนะครับ หน้าซ้ายนะครับเหมือนกันนะครับผม damp เต็มบานเหมือนกัน นะครับอ่า ตัวนี้คือการแก้ปัญหาเสียงเข้าแบบเต็มระบบ นะครับใครสนใจแก้ปัญหาเสียงเข้าแบบนี้นะครับมาได้เลยนะครับที่ร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์ เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ